ดูสภาพจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าก่อนนี้เดินไม่ได้
ขอรายงานตัวด้วยค่ะแม่น้อยนัทไทย บ้านย่างชุ่มหนองคายจ้า ที่แม่เป็นกระดูกมูล มันติดเตียงเลยที่นี่หลานเลยเอายาไปให้หาเม็ดกินแล้วลูกได้เลย ไปเที่ยวนั่งได้ได้ที่ลูกจมทีจมเนี้ยมันทุกขาดนะ
ที่จะมาเตือนกันเนี้ยคือเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ
จ้า
โดนอะไรชนโดนรถชน
ล่นบ่บ่บ่ได้บ่รถคนยางล่มซ้ำนี่ล่ะกระดูกมูลมันเลยหักจ้ะ
อ๋อ
จ้าหักจ้ะ
ลื่นล้ม
จ้ะ
แล้วกระดูกหัก
จ้าหักมันมัน
หักตรงไหนหักตรงไหนหัก
นี่นี่กระโปง
กระดูกสะโพกหัก
ว่ามันกระโปงแม่ขาต้อย
ต้นขา
ต้นขา โอ้ยพอกระโปงเป็นเนาะ
อ่าโอเคโอเคพูดภาษานั้นถูกแล้วผมจะแปลให้เอกผมไม่เป็นไรต้นกระดูกต้นขาหักโอเคไหม
จ้า
แล้วก็เดินไม่ได้
ดึงมาได้
นานไหม
ปีนึงเต็มๆจ้ะ
ปีนึงเต็มนะไอตอนที่หักรักษาที่หมอโรงพยาบาล
จ้า
ที่หนองคาย
หนองคายนอนอยู่สามเดือน
โดนสามเดือนนะนอนสามเดือน
นอนสามเดือนแล้วก็มานอนเป็นปีอีกเขาก็สิลุกได้บกกี้มือนี่นะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันคือนอนเออเออมื้อละสามเม็ดแสดงว่าวันละเก้าเม็ด
จ้า
กินหมดไปกี่เม็ดถึงรู้สึกดีดีขึ้น
หาเม็ดตะกี้กินเม็ดเบิดหาเม็ดที่เราไม่อยากมันแพงแต่ว่ามันแพงไปเลยกินเม็ด หาเม็ดมันดีขึ้นย่างได้ไปทีได้
เดี๋ยวกัน กินห้าเม็ด
จ้า
อ่ะ เอามือไหว้
สาธุ
เออสาบาน
สาบานหนึ่งผู้พาเบ้าผีไปผู้พา ให้เข้าดีๆเด้อ เขาอีกเด้อ
เขาบอกว่ากูพูดจริงๆนะกูไม่ได้พูดเล่น
พูดอีหลีเด้อบ่แม่นเว้าเล่นเด้
อ่ะโอเคกินไปห้าเม็ด
จ้าลูกได้ไปทีได้นะ
ลุกได้ไปฉี่ได้
จ้า
อ่า
ตะกี้กับย่างไปบ่ได้นะ
อ่า
เพื่อสิปวดทีก็เอิ้นลูกเอาสนไม่แล้วลูกไม่แรงบ่
อ่า อ่าอ่า
จ้า
แล้วแล้วตั้งแต่บัตรนั้นจนถึงวันนี้ซื้อไปสามกล่องแต่กินไปสามแผง
สามกองกินสามแผงบ่ทันเบิดจ้า เองว่า มันจะขายน้ำเนาะลูกหลานก็อยากลูกหลานก็อยากให้กินน้ำจ้า
รักษามาเป็นปี หมดเงินมามากมายไม่เสียดายเงิน
บ่เสียดาย
แต่ว่ากินงาดำ
เสียดายเสียดายเสียดาย
ห้าเม็ดเดินได้กูขายแหลก แทนที่จะลง
ขายอีหลี
กินงาดำกินก่อนเรากินก่อน
จ้ะกินก่อนอยู่
นะ